ไปคอมเมนต์ของคุณเขามาสบประมาทเราเลยผมเพิ่งเห็นดิ
เพิ่งเห็นนะ
ผมเพิ่งเห็น พี่ดูเห็นแล้วใช่ปะ คอมเมนต์ตอนตั้งแต่รอบคัดเลือกมั้ง เออผมเพิ่งเห็น
อาจจะไม่มีอะไรก็ได้พี่แบบว่าเออน่าจะมีมาอะไร แต่ก็จริง
คอมเมนต์อะ
เอออาจจะ
เขาแข่งในไล่แล้วพี่ เล่น2 ใน 3มั้ง 3-2 3 เซต เซต3ตัดสิน
ลงว่าเนี้ยแข่งเดียวไหม
อ๋อ เดี๋ยว เอาเลิกแล้ว
ตอนนี้คอ10นะครับ กำลังแข่งขันเดี่ยวซุปเปอร์ลีกอยู่นะครับ โดยกรรมการนิวนะครับกลองครับลองตบครับ ดูไม่ค่อยคล่องนะ พี่ปุ๋ยเล่นบ้างไง รอ
พี่หนุ่มขอรู้ใหม่ครับ ไม่ถ่ายคู่เดียว
ขอ10ครับลงการแข่งขันครับขอ10หมดเวลาพักครับ คนเยอะคนเยอะ ขอด7ว่างเหรอ มีกุ๋ยมีเก่ง พี่น็อต ไป
จัดไปแล้ว พี่อาร์ตพี่กุยพี่โอมแล้วก็พี่ตะ
อาร์ตกุ๋ยโอมตะโอเครอครับ เดี๋ยวพี่น็อต
ขอ7น่าจะได้แล้วนะ คนนั้นเดี๋ยวไปถามเขาดูกัน
มาแล้วครับติวเตอร์ครับอะไรครับ วันนี้เราต้องแข่งไหมเนี่ยวันนี้
พร้อมพี่หนุ่มผมเหนื่อยมาก
ไม่พร้อม อ๋อ ตอนนี้ความดันขึ้นนะ ดียังตื่นนะครับ ไม่ตื่นยังไงวะเนี่ย ตอนนี้ขอด9ครับ ขอด7ครับขอด7พี่โอมพี่กุ๋ย พี่อาร์ตแล้วก็พี่ตาครับเชิญครับ พี่อาร์ต ขอด7ด้วยครับบ้างครับ พี่ตาพี่อาร์ตพี่กุ๋ยพี่โอมครับเชิญขอด7ครับ ส่วนท่านต่อไปนะครับรอ standby พี่น็อตพี่นิว พี่เก่ง และใครคนดีครับ ฮะ พี่มังกร มีช่วงนี้มีแต่คนแย่งตีกับมังกรนะ มันอ่อนหรือมันเก่ง ฮะพี่เต้ยก็จองมังกรไอ้เก่งก็จองมังกร แต่มันจะเก่งมากครับ เฮ้ย ตกใจแล้วไหม ถ้าครับตามกติกาไม่ฟาวครับมีการขยับไม้เล็กน้อย
พี่โอไม่ไปเหรอ
พี่โอ พี่โอลงไปเลยป่ะ
พี่โอเขาให้พี่โอจับมา เอาลูกอะไรต้องไปเอาวิกเตอร์
ซื้อไม้มาไม่ได้เรื่อง มีไม้เดิมดีกว่า ฮะ
อ๋อ11
6,000 ไม่รู้มัน ยังไม่
รางวัล
อยู่อ่ะ แต่ไม้ห่วงมันเป็น3รูที่เบาอ่ะพี่มันไม่ติดรุ่นอ่ะเก่า รุ่นเดิม เอาไว้เล่นคู่ดี แต่ตกมันเล่น ตกนี้หนักกว่า
มังกรตีเกมเดียว
ก่อนคู่พี่เปล่า
แล้วมีคนแย่งมังกรอีกแล้ว
ตียากก่อน
นี่มีแต่ดาวดังนะ
ดาวเว้ย
โหดหรือเปล่า
ชนะหรือเลี้ยงน้ำ
นี่มีเลี้ยงน้ำด้วย
อัดฉีดด้วยนะเว้ยคู่พี่อัดฉีดนะเว้ย
แล้วเหมือนมันจะมีอนาคตว่ะ
หนักเว้ย
แล้วก็ทางเรียกทีนะ พัฒนาเขาได้เลย
แล้วตีแบบเก่งนะ
จริงเหรอ
แล้วพี่เคยเล่นเกมเดียว3 ลูกอ่ะ
ได้ครับมือหนักๆเท่านั้นนะครับ สิงห์เปียวสิงห์เต้ย ตะวันฉาย กับไทม์นะครับ หนักทั้งคู่ครับ หนักเจอเก่าครับคู่ใครจะชนะ โอ้ยออกไปฟุต ออกไปประมาณเมตรนึงอ่ะแต่มันตีกลับมาได้
ตอนนี้ตกนะคอนแตก
ครับพี่น็อตพี่น็อต พี่น็อตพี่เก่ง พี่นิวไปน็อกก่อนก็ได้ พี่น็อตพี่น็อตน็อกกับพี่นิวเลยครับ
ไปเชิญมังกร
พี่เก่งกับมังกรเดี๋ยวมังกรคู่พี่นิวนะ พี่
ผมสองคู่อ่ะ
มันจะไม่แข่งเหรอ
อ๋อสองคู่
โอเคอ่ะก็ได้
เอาลงไป
ก็ได้มันนิวมันจะเลี้ยงน้ำไง ต้องเลี้ยงน้ำหรอก
ตอนนี้เนาะ
น็อกตัวเก่งชัดเลยตอนนี้อ่ะ
เดี๋ยว แล้วก็ คอร์ดนี้ คอร์ดนี้ใครลง อ๋อเธอจะลงเลยไหมอ๋อไม่ได้ดิมังกรมันไปนู่น เออ คอร์ดนี้ใครจะลงต่อ คอร์ดนี้ใครจะลงต่อ พี่เอสกับนนท์รอปุ๊บเอ้ยรอปอน มีพี่เต้ยพี่จงเธอเจมเอ๋
ถ้าเป็นวิกเตอร์น่าจะออกนะ ตอนนี้เป็น bullet วันนี้ลูกเป็น bullet นะครับ speed 75พวกมือหนักก็เพลามือลงหน่อยนะครับ มันจะไม่พูดผิดอีก มันจะเบาลงหน่อยนะ แต่เต็มที่นะครับไม่ต้องกลัวออกครับ เหมือน speed
พี่เอาลูกแล้วนะ
bullet 75นะครับตีเต็มที่เลยครับไม่ต้องกลัวออกครับวันนี้ออกยากมากครับ ยกเว้นที่ออกข้างเอง แข่งเดียวเป็นไงบ้างแข่งเดียว พักบ่อยแท้ ก่อนแปลงครับเหลือเวลาอีก30วินาทีครับ น็อกอีก30วินาที พี่เม้งยังไม่เจอปอนนิวได้ไหม ปอนกับนิว ยังอ่ะเดี๋ยวรอบแข่งเลยเดี๋ยวปอนมา
เหลือเอเหลือเกมเหลือพี่จงเหลือพี่เต้ย เหลือมาร์ค ก็เดี๋ยวรอ เดียวตะวัน เดี๋ยวพี่เต้ยกลับบ้านแล้วเลิกอันเนี้ย
นี่ตัวตีลูกไปปุ๊บไหมครับไม่ตก ตีเอานานนะครับ สุดยอดครับ โอ้จบแล้วครับจบแล้ว แสดงว่าเก๋าชนะไปนะครับ
ใครได้เลยบอยน้อง มาใคร